สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันกับช่อง M and M New Channel กันอีกครั้งนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะนำเรื่องสังข์ศิลป์ชัยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับ ซึ่งนิทานเรื่องนี้ครับเป็นนิทานพื้นบ้านของฝั่งลาวฝั่งอีสานครับ ซึ่งก็มีหลายเวอร์ชั่นมากครับ ส่วนในวันนี้ครับผมจะนำเวอร์ชั่นของบทละครนอกพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาเล่าให้ทุกคนฟังครับ ซึ่งพระองค์เนี่ยแต่งไว้เป็นตอนที่สังข์ศิลป์ชัยเนี่ยตกเหวครับ ซึ่งเนื้อเรื่องด้านหน้าผมก็จะเอาจากเรื่องต้นที่เขียนไว้หน้าบทละครนะครับ อาจจะมีปนกับเวอร์ชั่นอื่นกันบ้างนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ถ้าอยากรับชมกันแล้ว พักชมสิ่งน่าสนใจสักครู่ครับ พบกับช่วงเกร็ดความรู้วันละนิดชีวิตแจ่มใสครับ ใน อี พี นี้นะครับ เราจะมาพูดถึงบทละครนอกและบทละครในกันครับ บทละครนอกครับ คือบทละครที่เล่นนอกวัง จะเป็นผู้ชายแสดงล้วนทั้งหมดครับ โดยจะนิยมเล่นเรื่องพวกสังทอง ชยเชษฐ์ มณีพิชัย หรือสุพรรณหงส์ครับ ส่วนบทละครในครับ เช่น รามเกียรติ์ อิเหนาอุณรุตอย่างนี้ครับ จะเล่นในวังครับ เป็นผู้หญิงเล่นทั้งหมด และบทละครในครับ ห้ามเล่นนอกวังนั่นเองครับ ในส่วนของวันนี้ครับ ถ้าพร้อมรับชมเรื่องสังข์ศิลป์ชัยกันแล้ว เชิญรับชมได้เลยครับทั้งสามคนครับจึงเดินทางกลับเมือง แน่นอนครับระหว่างทางก็เดินผ่านเมืองของท้าววนุราช ตอนนั้นครับท้าววนุราชตื่นขึ้นมาพอดี นางเกสรสุมนทาครับเลยบอกว่า อ๋อ ท่านพี่ข้าเนี่ยเป็นน้องสะใภ้ของท่านเองนะ ส่วนนี้ก็หลานของท่าน และอันนี้ก็หลานของข้า ซึ่งตอนนี้เนี่ยข้าจะไปเยี่ยมพี่ ซึ่งท้าวกุมพันธ์เนี่ยอนุญาตมาแล้ว แต่ว่าท้าวกุมพันธ์ติดภารกิจเลยมาด้วยไม่ได้นะพี่ ข้าจึงจำเป็นจะต้องมากับหลานแค่สองคน ซึ่งตอนแรกครับท้าววนุราชก็ไม่เชื่อ แต่ว่านางเกสรสุมนทาก็เอาลูกเต๋าที่เป็นสัญลักษณ์ตัวของท้าวกุมพันธ์เนี่ยให้ดู ท้าววนุราชครับจึงทำการให้ทั้งสามคนเนี่ยขึ้นหลัง แล้วก็ขี่ไปส่งแบบข้ามไปเลยจนไปหาพระโอรสทั้งหกที่พระศรีสันได้เลยครับ ทั้งกองคาราวานตามหานางเกสรสุมนทาก็ mission complete ครับ ก็เดินทางกลับเมือง แต่แน่นอนครับตัวร้ายอย่างพระศรีสันไม่มีทางปล่อยให้นางเกสรสุมนทาเนี่ยไปกับสังสินชัยและให้สังสินชัยมันได้น่ะไม่มีทางครับ เลยลวงพระสังสินชัยไปในป่าครับ บอกว่าไปเล่นน้ำกันไหมพี่อ่ะวางพระขันไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวมันจะขึ้นสนิมมาวางไว้ตรงนี้นะ พระสังสินชัยก็ทิ้งสังทิ้งสอน ทิ้งพระขันเอาไว้ ซึ่งเทวดาก็รู้ครับเลยเนรมิตให้มีอะไรก็ไม่รู้มาบดบังอาวุธทั้งสามชิ้นนี้ไม่ให้พระโอรสทั้งหกเนี่ยเห็น หลังจากนั้นครับก็เดินทางไปที่หน้าผา ปรากฏว่าทุกคนก็พากันชวนอุ้ยดูนกดูไม้ก็แกล้งพระสังสินชัยครับให้ไปใกล้ๆหน้าผา หลังจากนั้นครับพระศรีสันก็ผลักพระสังสินชัยล่วงตกหน้าผาไปเลยครับ แล้วก็วิ่งกลับมาฟ้องนางเกสรสุมนทากับนางศรีสุพรรณว่า ช่วยด้วยท่านอาท่านอาพระสังสินชัยตกหน้าผาไปแล้ว ซึ่งนางศรีสุพรรณกับนางเกสรสุมนทาครับ ก็รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระสังสินชัยเนี่ยเก่งขนาดนั้นไม่น่าจะตายง่ายนะไอ้ไอ้พวกนี้มันต้องแกล้งแน่ๆเลย เลยทำการเดินเดินเข้ามาครับ เดินออกมาตามหา ระหว่างทางครับ พระศรีสันก็มาทำการลวนลามนางศรีสุพรรณครับทำให้นางเนี่ย โกรธโกรธพระศรีสันและเกลียดเป็นอย่างมาก ซึ่งนางเกสรสุมนทากับพระศรีสุพรรณเนี่ยก็เสียใจมาก ที่หลานสุดที่รักอย่างพระสังสินชัยเนี่ยหายไปไหนก็ไม่รู้ นางกับลูกของนางครับ จึงเดินทางไปที่หน้าผาตรงที่ พระศรีสันเนี่ยกล่าวอ้างว่าพระสังสินชัยตก แล้วก็ทำการปลดผ้าสบายชั้นนอกสุดของนาง ส่วน พระศรีสุพรรณก็ถอดช้องผมของนางออกมาแขวนเอาไว้ครับ ตรงหน้าผาแล้วอธิษฐานว่า ถ้าพระสังสินชัยมีบุญจะไม่ตายจริงๆ ขอให้มีคนเนี่ยเก็บของมีค่าสองอย่างเนี้ยมาคืนให้นาง หลังจากนั้นครับก็เดินทางกลับเมืองปัญจานครด้วยความเจ็บช้ำน้ำใจครับ ซึ่งระหว่างทางครับ พระศรีสันก็มีการแอบลวนลามนางศรีสุพรรณแบบมีการจะหลอกไปข่มขืนต่างๆ ซึ่งแต่ถึงยังไงครับก็รอดมาได้ จนกระทั่งถึงกรุงปัญจานครครับ ท้าวเสนากุฎครับ เมื่อรู้ว่าน้องของตัวเองกลับมาแล้วก็เลยดีใจเป็นอย่างมากครับ ออกไปรับน้อง ออกไปรับหลานเข้ามาในเมืองครับ แล้วก็สั่งให้ พวกเสนาอำมาตย์เนี่ยไปจัดพิธีสมโภชอันยิ่งใหญ่อลังการ ให้นางกำนันไปจัด ห้องหับอะไรต่างๆ พระราชวังสุดหรูหราให้กับน้องของตนและก็หลานของตนอยู่ครับ ซึ่งพระศรีสันครับก็มีการแบบว่าโอ้ยตนเนี่ยเก่งมากเลยตนเนี่ยไปช่วยพระเจ้าอามาจากเมืองยักษ์นี่ฆ่ายักษ์อะไรต่างๆนานา ซึ่งท้าวเสนากุฎก็ดีใจมากครับ แล้วก็ชมลูกตัวเองเนี่ยหนักมาก โดยที่นางเกสรสุมนทากับนางศรีสุพรรณนี่คือช้ำชอกมาก โอ้ยไม่น่าเลยพระสังสินชัยไม่น่าตายง่ายขนาดนี้นางก็เสียใจเป็นอย่างมากครับ ตัดฉากไปที่สำเภาจีนครับ เดินทางมาที่หน้าผาครับ เฮ้ย ตรงนี้มันเป็นทะเลสาบเนี่ย เป็นทะเลเนี่ย เราจอดเรือตรงนี้ดีกว่า พวกลูกเรือก็ออกไปครับ เดินทาง เดินขึ้นเที่ยวเล่นไปพักผ่อนต่างๆครับ จนไปเจอกับ ช้องผมและก็สบาย ซึ่งเป็นของมีค่ามากครับ พวกลูกเรือก็เลยเอาไปให้คนในเรือสำเภาพอพ่อค้าเห็นครับ โอ้ อีของนี้มันมีมีค่ามากเฮ้ยเราไปถวายให้ท้าวเสนากุฎดีกว่าเรือสำเภาครับเลยเดินทางเข้าไปยังเมืองปัญจานครพ่อค้าครับเลยเดินทางเอาของ ผ้าสบายในกระช้องผมไปถวายให้กับท้าวเสนากุฎ ซึ่งพอพระศรีสันเห็นดังนั้นครับว่าเฮ้ยเอนี่มันของที่ท่านอาเนี่ยเก็บไว้นี่ก็เลยวิ่งครับไปแย่งเอาของนั้นมาจากมือพ่อค้าสำเภา แต่ว่าท้าวเสนากุฎก็อยากรู้ครับทำไมพระศรีสันต้องแย่งเลยดึงมาครับพอเห็นปุ๊บสวยก็เลยท้าวเสนากุฎเห็นว่าอุ๊ยเหมาะสมจังเลยอ่ะเดี๋ยวเอาผ้าสบายให้น้องดีกว่าเอาหลานช่องผมนี่เหมาะกับหลานนะพอเห็นของปุ๊บ นางเกสรสุมนทากับนางศรีสุพรรณร้องไห้เลยโอ้คิดถึงหลานมากแล้วก็เล่าความจริงให้ท้าวเสนากุฎฟังซึ่งทั้งสองคนก็ยังไม่เชื่อ เพราะว่าพระศรีสันกับพระโอรสทั้งห้าองค์เนี่ยก็ลุกขึ้นมาบอกว่าไม่จริงไม่จริงซึ่งทั้งสองคนก็เกิดด่ากันครับพระศรีสันกับนางเกสรสุมนทาก็ด่ากันไปมาต่างๆนานาว่าเฮ้ยแกนี่มันเป็นอย่างนี้นะแกฆ่าพระสังอย่างนี้ซึ่งท้าวเสนากุฎครับก็คืองงมากว่าเกิดอะไรขึ้น พระองค์ก็เลยต้องการจะพักผ่อนหย่อนใจด้วยการออกไปประพาสป่าครับ ตัดฉากกลับมาที่ฝั่งของสิงหราครับ ตอนนั้นครับสิงหราเนี่ยออกไปเที่ยวป่าพอดีพอกลับมาครับหาพระสังสินชัยไม่เจอแต่เจอของทั้งสามก็คืออาวุธของพระสังครับ และเอาไปถวายพระแม่ทั้งสองคือนางไกสอนกับนางปทุมที่อยู่ในเมืองที่พระอินทร์เสกไว้ให้ทั้งสามคนก็ร้องไห้เสียใจเป็นอย่างมากที่พระสังหายไปครับ จนเรื่องเหล่านี้ครับที่พระอาจของพระอินทร์ที่เคยอ่อนนุ่มก็กลับแข็งกระด้างและก็ร้อนขึ้นมาอีกครั้งพระอินทร์ครับเลยลงมาช่วยพระสังสินชัยแล้วก็ทำการประพรมน้ำทิพย์ครับให้พระสังสินชัยฟื้นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็นำพาไปส่งที่เมืองที่เคยเนรมิตไว้ให้ พอทั้งหมดเห็นก็ดีใจเป็นอย่างมากครับแล้วก็ร้องไห้ดีใจ ตัดฉากกลับมาที่ฝั่งของท้าวเสนากุฎครับที่ออกประพาสป่า พวกเราทหารก็ออกไปเที่ยวเล่นในป่าใช่ไหมครับ จนกระทั่งไปพบกับพระสังสินชัยอีกแล้วซึ่งตอนนั้นครับกำลังเล่นกับสัตว์อยู่ เข้าไปครับเห็นอุ้ยคนแปลกหน้าที่ไหนรุมจับดีกว่าซึ่งสู้พระสังสินชัยไม่ได้ครับ พวกทหารแล้วก็เสนาอำมาตย์ครับเลยเข้าไปทูลฟ้อง พระเสนากุฎครับให้ไปจับ นางเกสรชุมนทากับนางศรีสุพรรณครับก็รู้ได้ทันทีเลยว่า องค์นั้นเนี่ยต้องเป็นสังสินชัยแน่ๆเลยพยายามจะบอกให้พี่ไปเจอครับพอท้าวเสนากุฎไปเจอครับ นางเกสรชุมนทาก็ใช่เลยนั่นแหละพระสังสินชัยพระสังสินชัยเป็นคนที่ช่วยน้องปรากฏว่าท้าวเสนากุฎก็อึ้งแล้วก็ตกใจมากหลังจากนั้นก็เข้าไปสวมกอดพระสังสินชัยครับ แล้วท่านอา นางเกสรสุมนทาก็บอกว่ากอดท่านสี่กราบท่านสี่ลูกสังสินชัยนี่แหละคือพ่อของเจ้าหลังจากนั้นครับท้าวเสนากุฎเลยก็เข้าไปรับนางประทุมกับนางไกสอนพร้อมทั้งสิงหราเนี่ยเข้าเมืองแล้วก็รู้ความจริงที่ว่า พระมเหสีทั้งหกและพระโอรสทั้งหกเป็นคนไม่ดีครับเลยจะให้ไปประหารแต่ว่าพระสังสินชัยขอชีวิตเอาไว้ครับทำให้ท้าวเสนากุฎครับเลยถอดยศแล้วก็ให้ทั้งหกคนเนี่ยทั้งโอรสแล้วก็มเหสีเนี่ยไปเป็นทาสแล้วก็รับนางไกสอนกับนางประทุมเข้ามาอยู่เช่นเดิมครับแล้วก็จัดพิธีแต่งงานให้กับพระสังสินชัยกับนางศรีสุพรรณนั่นเองครับ เป็นอันจบเรื่องสังสินชัยนั่นเองครับซึ่งในเวอร์ชั่นของเราครับจะปิดจบคนละแบบครับคือนางศรีสุพรรณเนี่ยจริงๆแล้วในฝั่งของเราไม่ได้ชื่อนางศรีสุพรรณครับชื่อว่า นางศรีดาจันทร์ พญานาคครับกลับมาขอนางสุดาจันทร์หรือนางศรีสุพรรณกลับไป แล้วพระสังสินชัยครับเลยกลับไปรับนางเทพธิดาที่เคยจีบไปตอนนั้นครับกลับมาเป็นมเหสีครับแล้วก็เปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นศรีสุพรรณครับอันนี้คือฝั่งของลาวครับแต่ในฝั่งของไทยก็คือจบที่พระสังสินชัยกับพระศรีสุพรรณได้แต่งงานกันนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับนิทานเรื่องสังสินชัยครับถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครมีข้อติชมหรืออยากให้เล่าเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ